สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้น็อตและช่อง WalkingThaiTrips ก็อยู่ที่บริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์นะครับ จะพามาเดินดูทางเท้าบริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์แห่งนี้ ได้ยินเขาบอกว่ามีการนำรั้วสีชมพูมาลงแล้วเราก็เลยมาเดินดูตอนกลางคืนครับ ตอนนี้ประมาณสัก สามทุ่มครึ่งครับ ก็เดินไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่น็อตพามาดูบริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์นะครับ ก็จะยังไม่ได้ปูทางเท้าเรียบร้อยแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะเหลือเก็บรายละเอียดตรงบริเวณเสาไฟหรือตรงที่มีสายไฟฟ้าอยู่นะครับ และก็มีการนำรั้วสีชมพูอย่างนี้มาลงเรียบร้อยแล้วทำให้มีความ สวยงามมากขึ้นบริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์ครับ ผมคิดว่าการนำรั้วสีชมพูมาลงบริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับ คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับสีประจำมหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นั่นก็คือสีชมพูครับ เพราะฉะนั้นการใช้รั้วสีชมพูก็จะเข้ากับ สีประจำมหาวิทยาลัยพอดีครับ อย่างนั้นหรือเปล่า เพราะยังไงฝั่งสยามเซ็นเตอร์ก็อยู่ในย่านเดียวกันกับสยามสแควร์ครับ ก็เลยคิดว่าจะมีการนำสีชมพูอย่างนี้มาตกแต่งเพื่อให้สอดคล้องกับสีประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พามาเดินดูบรรยากาศตอนกลางคืนหน้าสยามเซ็นเตอร์ไปจนถึงตรงเชิงสะพานหัวช้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จากก่อนหน้านี้ก็อาจจะมาแต่เฉพาะตอนบ่ายหรือตอนกลางวันนะครับ เพราะฉะนั้นมาเดินดูไฟตอนกลางคืน แล้วก็ทางเท้าหน้าสยามเซ็นเตอร์ตอนกลางคืนก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ จากที่เห็นก็จะมีงานเก็บรายละเอียดของบริเวณเสาไฟและการเก็บสายไฟลงให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนบริเวณอื่นๆก็มีนิดๆหน่อยๆที่ต้องเก็บรายละเอียดให้ดูเรียบร้อยยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอีกไม่นานหรือว่าอีกไม่กี่วันก็คาดว่าจะเก็บรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บริเวณตรงเกาะกลางใกล้ๆกับแยกปทุมวันตรงนี้ก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีการนำต้นไม้ต่างๆมาลงทำให้ดูมีบรรยากาศที่ร่มรื่นและก็สวยงามมากขึ้น ตอนนี้เราเดินถึงแยกปทุมวันนะครับ ตรงสะพานลอยที่จะขึ้นไปตรงทางเชื่อมเพื่อเข้าสู่ห้างสยามเซ็นเตอร์ครับ ตรงนี้ก็มีแสงสีมีแสงไฟต่างๆสวยงาม และก็มีทางเท้าที่สวยงามรวมทั้งมีการนำรั้วสีชมพูอย่างนี้มาลงแล้วเรียบร้อยครับ จะเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงทางเท้านะครับ ก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีความสวยงามมากขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามทางเท้าจะทำไว้สวยงามมากเพียงใด หรือว่ามีอะไรแปลกใหม่แค่ไหน หากคนที่มาใช้พื้นที่ไม่ได้ช่วยกันดูแลรักษานะครับ ทางเท้านั้นก็จะดูสกปรกและก็ดูไม่สวยงามอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น ทางที่เราเดินผ่านมาหน้าบริเวณหน้าสยามพารากอนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนที่สูบบุหรี่มาสูบจำนวนมาก แล้วก็ทิ้งก้นกรองหรือว่าก้นบุหรี่ไว้เต็มหน้าบริเวณตรงใกล้ๆกับทางขึ้นสถานี BTS บ้าง หรือว่าตรงสะพานลอยตรงหน้าพารากอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คนที่ใช้พื้นที่หรือว่าคนที่เดินเข้ามาใช้บริเวณที่ต่างๆ ทางเท้าบริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์ยาวไปจนถึงแยกราชประสงค์เลยนะครับ อยากจะให้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย เพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบอย่างนี้นานๆครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip และ Not นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากติดตามว่าครั้งหน้าน็อตจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ